วันนี้ผมจะพาคุณมาผ่าน Act ที่ สิบ ในกิจกรรม Elysium Feast แบบโคตรง่าย โดยการเอาชีวิตรอดของเจ้าไมท่ากับนันกาว และไม่ต้องใช้เทคนิคยุ่งยากนะครับ อย่างการเอาเจ้าไมท่าไปผลักเจ้าบอสหมาป่าตกน้ำแต่อย่างใด คำใบ้ก็คือว่าคุณดูที่ชื่อของ Act ที่ สิบ นะครับ Friendship and Mutual Aid คือแปลว่ามิตรภาพแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เงื่อนไขในการชนะก็คือชนะหมาป่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ห้ามไมท่าหรือว่านันกาวตัวใดตัวหนึ่งตายโดยเด็ดขาด ก็แน่นอนนะครับ มันจะให้ไมท่ากับเจ้านันกาวสู้กับหมาไปเรื่อยๆใช่ไหมสองตัว แล้วก็มีกองเชียร์เป็นเจ้าเฟคอลกับเจ้าพี่ชายงี่เง่านะครับ อย่างเจ้าเนอร์กอล
次は私の番。
ตอนที่คุณเข้ามาเล่นครั้งแรกคุณอาจจะคิดว่ามันยากผิดปกติใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหมานะครับ แต่ละตัวเนี่ยเก่งมากแล้วก็มาเป็นระลอก บวกกับบอสก็โคตรโหด ในขณะที่สองตัวนี้ดูไม่ได้เก่งอะไรแล้วก็แบบตายง่าย แต่ key สำคัญนะครับมันคือ skill skill ของเจ้าไมท่านะครับ ดูที่ขวาล่างสุดนะ Friendship with ไมท่าเป็น passive นะครับที่เมื่อจบ turn ถ้าเกิดเจ้าไมท่าเนี่ยยืนอยู่ข้างๆเจ้านันกาวนะครับไมท่าจะได้รับ stack ของ Strength of Friendship หนึ่ง stack ซึ่งจะทำให้สามารถโจมตีสนับสนุนได้นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปช่วยโจมตีเจ้านันกาวได้ในระยะ สาม ช่อง แล้วก็ถ้าเกิดมีสาม stack เวลายืนข้างเจ้านันกาวนะครับครบสาม turn ก็จะได้นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสนะครับพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็ที่ห้า stack นะครับจะทำการลบล้างหนึ่ง debuff จากเพื่อนเรานะครับในระยะ สาม ช่องได้ และที่ห้า stack สูงสุดเนี่ยเจ้าไมท่าสามารถโจมตีซ้ำอีกครั้งได้นะครับ โดยจะสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งราว เมื่อเราความสามารถดั้งเดิมนะครับในการบล็อกได้แล้วก็ auto heal นะครับ บล็อกการโจมตีระยะใกล้ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ strike back ได้ ก็ถ้าจะพูดได้ว่าเมื่อรวมกับห้า stack ที่ Friendship with ไมท่าแล้วเนี่ย เวลาเจ้าไมท่ายืนอยู่ข้างๆกับเจ้านันกาวไม่เกิน สาม ช่องเนี่ย เจ้านันกาวนะครับแทบจะไม่มีโอกาสตายได้เลย เพราะว่าเจ้าไมท่าจะเข้าไปบล็อกนะครับแล้วก็ counter damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็พลังป้องกันสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เจ้านันกาวก็มีเช่นกันนะครับ Friendship with นันกาวก็คือเป็น passive ที่เมื่อสิ้น turn นะครับจะสะสม stack เดียวกันนะ Strength of Friendship โดยที่หนึ่ง stack นะครับจะเพิ่มระยะโจมตีสูงสุดขึ้นไป สอง ช่อง แล้วก็ถอยล่นระยะการโจมตีสั้นสุดนะครับของตัวเองเข้ามาอีกหนึ่งช่อง หมายความว่าปกติเจ้านันกาวจะโจมตีที่ระยะ สองถึงสาม ช่องเนี่ยที่หนึ่ง stack นะครับนันกาวจะกลายเป็นโจมตี หนึ่งถึงห้า ช่อง และเมื่อสะสมครบสาม stack นะครับยืนข้างๆเจ้าไมท่าครบสาม turn ตัวเขาจะได้รับพลังโจมตีกายภาพถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณดูสรรพนามไม่ผิดนะครับนันกาวใช้คำว่า he นะในขณะที่เจ้าไมท่าใช้สรรพนามว่า she นะครับ ก็ไปตีความกันเราเองแล้วกันนะว่าเจ้านันกาวมันเพศอะไรโอเคก็มาต่อกันนะครับ ที่ห้า stack นะครับ he จะ heal ให้กับพันธมิตรที่เลือดน้อยสุดด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังโจมตีกายภาพตอนต้น turn แล้วก็เช่นเดียวกับไมท่านะครับที่ห้า stack จะสามารถโจมตีซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งราว เมื่อลงกับความสามารถตั้งต้นนะครับยิงแรงตามระยะ ยิงปกติแปะ Hangman ถ้าเสริม Quick Reload นะครับที่ทำให้ท่า Deadly Aim ยิงได้ทันทีนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา Critical นะครับตาม Hangman Mark ก็จะทำให้เจ้านันกาวนะครับที่ ห้า stack ของ Friendship with นันกาวเนี่ยเป็นตัว damage ที่จัดมากๆนะครับ ที่สำคัญจึงไม่ใช่เทคนิคการตีเจ้าหม้อเตาไฟนะครับเพื่อย่างหมาหรือว่าการผลักเจ้าหมานะครับระดับบอสตกแม่น้ำ แต่เป็นการให้เจ้าไมท่ากับเจ้านันกาวยืนอยู่ข้างๆกันนะครับห้า turn ขึ้นไป แล้วทั้งสองตัวนี้จะอยู่ในสภาพที่ไร้เทียมทานทันทีนะครับ อ่ะว่าแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็เจ้า supply box ตัวเนี้ยจะบอกเลยว่าถ้าสองตัวนี้อยู่ใน stack ไร้เทียมทานนะครับที่ห้า stack เนี่ยแทบไม่แทบไม่จำเป็นต้องใช้เลย
ありがとう。
เพราะงั้น
ちょっと待って。
อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องทำคือเอาเจ้านันกาวกับเจ้าไมท่านะครับมาอยู่ข้างๆกัน แล้วก็จะโจมตีอะไรก็ได้ไปก่อนนะ ให้อยู่เนี่ย ให้อยู่ในระยะหนึ่งช่องนะครับข้างๆกันเลย เนี่ยแล้วก็มันจะชมกันเองนะครับนันกาว you are so good <laughs> แล้วก็อันนี้คือการต่อสู้เคียงข้างเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ ประโยครูปรูปประโยคมันประมาณนั้นแหละ อ่านี้ turn แรกนะครับจบไป ข้ามบทสนทนาอันเพอร์เจอร์ไปนะครับ อ่าเมื่อกี้จบตาของเจ้านันกาวนะครับได้ stack มาแล้วหนึ่ง stack อ่าต่อไปก็เจ้าตาเป็นตาของเจ้าไมท่านะครับ ก็ยืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับในสี่ สี่ช่องตรงนี้ แล้วก็ standby ไว้
いいですよ。あ、ありがとう。
อ่าแล้วก็มานั่งชมกันอยู่เนี่ย <laughs> ทุกครั้งที่สะสม stack
あ、ちょっと待って。
อ่าต่อไปนะครับเอาขยับเจ้านันกามาใกล้ๆตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตอนนี้เรามีค่าพลังงานพอจะใช้ Daily M นะครับแนะนำว่าให้คุณจัดการเจ้าหมาสีแดงก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าหมาสีแดงเนี่ยน่ารำคาญตรงที่ว่ามันสามารถผลักนะครับเจ้าสองตัวนี้ได้ซึ่งถ้าเกิดผลักให้มันอยู่ห่างกันน่ะเราจะเคลียร์ stack ยากนะครับในขณะที่หมาสีฟ้าเนี่ยกระจอกกว่านะครับไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ อ่ะอันนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับเปิดท่า Quick Reload มันจะทำการ Recover นะครับตัวที่เป็น Energy Gauge นะครับสาม gauge แล้วก็ยิงได้ Aim ได้แบบไม่ต้องรอรอ turn นะครับ
命中。
ยิงหมาสีแดงก่อนเลย
止めました。次は私の番。
อ่ะตอนนี้เจ้าไมท่ามีหนึ่ง stack นันกามีสอง stack แล้วนะครับ ต่อไปก็ เพราะว่าเราจะไม่ขยับมากนะครับจะอยู่ข้างๆกันก็ตีหมาฟ้าไป แล้วก็มาแล้วครับหมาระดับบอส
ありがとう。えい。あ、ちょっと待って。
ไปก็ขยับเจ้านันกามาจริงๆไม่ต้องขยับก็ได้อยู่ตรงเดิมนั่นแหละแล้วก็ยิงหมาแดงไป
次は私の番。
อันนี้ขยับมาสักหน่อยนะครับเผื่อเอาไว้ต้านหมาฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวบอสจะอีกไกลนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้องข้างๆนันกาว
いいですよ。ありがとう。
สังเกตง่ายว่ามันเก็บ stack จากการที่มันนั่งชมกันไปชมกันมาอยู่เนี่ย
ちょっと待って。
ต่อไปขยับตรงนี้นันกาวมายิงหมาตรงฝั่งนี้ก่อนเก็บหมาฝั่งนี้ก่อนนะครับจะง่ายกว่า เก็บได้แค่หมาฟ้าก่อนนะครับยิงไม่ถึง เพราะตอนนี้ stack จะไม่เต็มนะ
ついてますね。次は私の番。
อันนี้เอามากันหมานะครับ
いいですよ。あ、ありがとう。えい <laughs> ちょっと待って。
อืมต่อไปก็ตอนนี้กี่ stack แล้วเนี่ย สี่ stack แล้วใกล้ครบแล้วอันนี้ก็สี่ stack นะครับ ในเวลายิงหมาเดี๋ยวเก็บเกรดไว้ยิงหมาบอสดีกว่า ให้ตอนนี้หมาแดงกระจอกแล้ว หมาเสริมหมาเสริมกำลังมาแล้ว ก็คือตอนนี้ เจ้าตัวไมท่าเป็นโล่ให้กับนันกาวส่วนนันกาวก็เป็น
私に任せて。
ปืนเหมือนปืนใหญ่นะครับให้กับไมท่า เป็นสองตัวที่แบบ combo กันแล้ว perfect มาก อันนี้นะครับเดี๋ยว ไมท่าได้กี่ stack แล้วเดี๋ยวจบ star นี้ก็จะได้สี่ stack นะครับไปห้า stack พอดี ถ้างั้นก็ อยู่ตรงนี้แหละ
いいですよ。あ、ありがとう。
ครบและห้า stack ทั้งคู่ ทีนี้
まだやれます。
นี่น่ารำคาญตรงที่มันทำเรากระเด็นได้นี่แหละ
ありがとう。
ถ้างั้นก็ตอนนี้นะครับครบห้า stack ทั้งคู่แล้วสามารถขยับออกจากกันได้แล้วนะครับก็หาพื้นที่ใหม่ เพื่อความชัวร์ก็ไปกินอาหารหน่อยแล้วกัน แล้วก็ยิงหมานะครับ ยิงหมาแดงก่อนหนึ่งตัว
命中。仕留めました。
แล้วก็ยืนตรงนี้แหละเดี๋ยว
待ってます。
จะได้ให้อ๋อเนี่ยจะได้ยิงซ้ำพอครบห้า stack สามารถยิงซ้ำได้นะครับ ยิงเป็นเตาไฟก็ได้
私に任せて。
หลังจากนี้นะครับเจ้าเจ้าไมท่าจะสามารถ เดี๋ยวนะที่ห้า stack ใช่ไหม ห้า stack จะสามารถล้าง debuff ได้แล้วก็ปกป้องได้นะครับปกป้องเพื่อนเออล้างล้าง debuff ให้กับตัวเองได้ ให้เพื่อนๆได้แหละแล้วก็อันนี้ ผลักหมาบอสออกไปก่อน
怒ったよ。
แล้วขยับมากินอาหารหน่อย
了解。
แล้วก็พยายามตั้งด้านหน้ากับด้านข้างเอาไว้ต้านศัตรูนะครับจะได้เคาน์เตอร์ได้
いいですよ。ありが
นี่คุณเห็นไหมพออยู่ในสภาพที่มีห้า stack แล้วเนี่ยสองตัวนี้จะค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ
ありがとう。
ต่อไปก็กำจัดเจ้าหมา เอาหมาแดงก่อน เพื่อความชัวร์ก็ขยับมาให้ไกลจากกลุ่มแรกหน่อย อ่ะเอาหมาแดงให้เรียบร้อยก่อนอ่า แล้วก็ยิงซ้ำนะครับ
次は私の番。
ตัวนี้ก็อยู่ไม่ให้ห่างจากนันกาวมากนะครับเอาไว้ป้องกัน
了解。ありがとう。あ
มา
りがとう。
ทีนี้ไอ้ตัวหมาตัวใหม่เนี่ยความน่ารำคาญก็คือว่ามันจะมีความสามารถเทรดนะครับถ้าเกิดมีหมาอยู่ข้างๆตัวมันนะมันจะเก่งขึ้นนะพลังโจมตีกับ critical สูงมากเพราะฉะนั้นให้เราเก็บหมานะครับพวกหมาเล็กสองตัวก่อนก็คือหมาฟ้าสองตัวนะ นันกาวมันยิงได้สองรอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เก็บหมาไปทีละตัว เก็บหมาลูกก่อนไม่ให้ไม่ให้หมาบอสมันเก่งนะครับ
次は私の番。
ต่อไปเจ้าไม้ท่าก็เก็บเจ้าบอสตัวนี้
そうで。
ก็อยู่ตำแหน่งเดิมมาแล้ว
了解。ありがとう。させない。
เนี่ยก็คือมีเจ้าไมท่าอยู่ยังไงเจ้านันกาวก็ไม่เจ็บตัว อ่าทีนี้ต่อไปเจ้านันกาว ขยับไปตรงนี้นิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวให้เจ้าไมท่าเก็บลูกละกันแล้วก็เจ้าตัว นันกาวเก็บบอสตัวแรกก่อน อ่ะบอสตัวนี้นะครับน่ารำคาญสุด เก็บไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ โอ้มเรียบร้อย
止めました。
แล้วก็ยิงซ้ำใส่หมาเล็ก อ่ะทีนี้พอหมาตายหมดนะครับเจ้าตัวสุดท้ายเนี่ยจะกระจอกสุดแล้ว
次は私の番。
สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าคุณกด auto ก็ชนะ
いいですよ。あ
เพราะอย่างที่บอกคือในสภาพ
りがとう。
ในสภาพตอนนี้ห้า stack ตอนนี้มันแทบจะไร้เทียมทานอยู่แล้ว
次は私の番。いいですよ。させない。ありがとう。
ถ้าเกิดถ้าเกิด เอ ไอ เจ้าไม้ท่ามันไม่อยู่ห่างจากนันกาวมากเกินไปเกินสามช่องอะนะ
次は私の
แต่ก็ไม่แนะนำให้กด auto หรอกนะให้เล่น
番。怒ったよ。
manual ดีกว่า แค่ทำให้ดูว่าสามารถกด auto ก็ชนะได้แค่นั้นแหละ
逃げられない。
เนี่ยแล้วก็ เอ ไอ เจ้านั้นเจ้าไม้ท่ามันแปลกๆอ่ะเห็นไหมมันชอบเดินหนี แต่ก็นั่นแหละชนะได้สบายๆ โอเค แล้วก็เนี่ยก็มานั่งสรุปผลนะครับ คุณเป็นคุณเป็น archery เป็น Expert Archery Chicken Leg อ๋อน้องไก่อร่อยมาก แล้วก็เหมือนกับทดสอบนันกาวอีกครั้งนะครับ เป็นการฝึกด้วยนันกาวเนี่ยเห็นไหมพออยู่ในสภาพไร้เทียมทานห้า stack ก็คือชนะได้หมด
仕留めました。
โอเคเรียบร้อย ง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับ Act สิบถ้าเกิดคุณรู้ความเชื่อมโยงของเจ้าไมท่ากับเจ้านันกาแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งใช้เทคนิคยุ่งยากต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็แถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับ Achievement นะ ที่มันเขียนว่า Complete Act หนึ่งด้วย Extra Condition เนี่ย ผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว Act หนึ่งมันไม่มี Extra Condition นะครับ เนี่ยถ้าเกิดมันมี Extra Condition มันจะต้องบอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแค่ Win กับ Road เพราะฉะนั้น Achievement อันแรกเนี่ยน่าจะเขียนผิดน่าจะเป็น Extra Condition ของ Interval หนึ่ง มากกว่านะครับ เพราะว่าคุณดูเรียงลำดับแล้วกันมันจะเป็น หนึ่ง Interval สอง Interval สาม แล้วก็ Interval เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น Extra Condition ของ Act หนึ่ง ไม่มีจริงนะครับ อันนี้น่าจะแปลผิด เดี๋ยวผมคิดว่าเขาน่าจะแก้ไขแหละ แล้วก็ขอสรุปเรื่องของโบนัสเค้กทั้งหมดอีกทีนะครับ ที่ระดับ หก นะ ถ้าเกิดมันเป็น Extra เนี่ยมันจะได้ แปดร้อย และถ้าคูณกับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ตัวที่ cooldown ทุก สาม ชั่วโมง เท่ากับว่าต่อให้คุณไม่มีกอเลียกับเอ็ดด้านะครับ คุณสามารถเก็บ Extra Cake ได้นะครับ ในปริมาณ แปดร้อย คูณ สอง เท่าเป็น หนึ่งพันหกร้อย ทั้งหมด สอง ครั้งต่างกันนะครับ อย่างละ สาม ชั่วโมง ก็คือ สามพันสองร้อย ระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดนะครับ คือตั้งแต่ สิบหก สิงหาจนถึง สิบเอ็ด กันยา รวมทั้งสิ้นเท่ากับ ยี่สิบสอง วันนะครับ ถ้าเกิดเอา ยี่สิบสอง วันไปคูณกับ สามพันสองร้อย เค้กที่เก็บแค่ Extra นะครับ คุณจะได้จำนวนเค้กทั้งหมดอยู่ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่ร้อย ซึ่งจำนวนดังกล่าวเป็นจำนวนที่คุณสามารถแลกสิ่งสำคัญได้ทั้งหมดในร้านอยู่แล้วนะครับ ประกอบไปด้วย อาวุธสีรุ้ง เครื่องป้องกันสีรุ้ง ไพ่ทาโร่สีรุ้ง คาทาเลียรีสกิล ที่สุ่มกาชาสี่อัน ผงอัพเลเวลอุปกรณ์ทั้งหมด กล่อง Watcher Upgrade Material Box นะครับจำนวน สองพันห้าร้อย คูณ สิบห้า เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งในกล่องนี้นะครับก็คือตามชื่อเลยเป็นอุปกรณ์อัปเกรดของ Watcher นะครับก็คือธาตุแสง เนี่ยก็จะมีพวกนี้นะครับเป็นพวกเหรียญตานะในการเลื่อนแรง แล้วทำไมถึงมีแต่กล่องอัพ rank ของธาตุแสงใช่ไหมครับ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าตัวที่เขาขายนะครับไม่ว่าจะเป็นกอเรีย แล้วก็เอ็ดด้านะครับเป็นธาตุแสง Watcher ทั้งคู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเดาได้ไม่ยากนะครับว่าตู้ limited ในลำดับต่อๆไปก็จะเป็นธาตุอื่นและอาจจะเป็นธาตุมืดคู่ Defender คู่ Seeker คู่ หรือว่า Breaker คู่นะครับ เมื่อได้ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะครับ คุณก็จะมีเค้กเหลือประมาณ สามหมื่น นะ คุณก็สามารถไปแลกตัวอื่นเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็น Star Particle นะครับที่ตอนแรกอะผมเห็นว่าไม่ค่อยสำคัญ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ของแลกไม่ค่อยแพงมากก็คือ ร้อยห้าสิบคูณห้า อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ และ Star Particle ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ Tarot Essence นะครับที่ตอนแรกเหมือนจะเพียงพอนะ แต่ว่าพอคุณเริ่มอัพตัวที่เป็นไพ่ทาโร่ไปเรื่อยๆจะเริ่มไม่พอแล้ว ตัวนี้ก็ใช้แลกในราคา ร้อยห้าสิบคูณห้านะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ Tarot Essence ห้าหมื่น เหรียญทอง Elysium Coin ก็เช่นกันนะครับ ที่ตอนแรกเหมือนจะเพียงพอ แต่ว่านั่นแหละพอเริ่มขึ้น สี่สิบห้า เนี่ย มันก็เริ่มจะขาดแคลนแล้ว ตัวนี้ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เค้กนะครับแลกได้ สิบ ชิ้นก็จะเป็น ห้าแสน และ อี เอ็กซ์ พี นะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อย เค้กก็จะได้ทั้งหมด สามแสน กล่องอุปกรณ์ดวงดาวนะครับระดับสีทองเอาไปอัพ talent นะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างสำคัญในการอัพ talent ให้มันสุดสาย เพราะตัวนี้ได้ใช้อีกนะครับ สามร้อยคูณสามสิบ ก็จะเป็น เก้าพัน กับกล่องดวงดาวระดับสีเงินนะครับ ใช้ หนึ่งพันห้าร้อยคูณสามสิบ สี่พันห้าร้อย กล่องอัพ rank ระดับสูงสุดนะครับ ให้ตัวนี้ก็ใช้อยู่ที่ หกร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กล่องอัพ rank ระดับสีทอง ตัวนี้ใช้ทั้งหมด เก้าพัน กับกล่องอัพ rank ระดับสีเงิน อันนี้ใช้หมด เจ็ดพันห้าร้อย สุดท้ายก็จะเป็นหินเลื่อนเพดานนะครับ อุปกรณ์อันนี้ผมคิดว่ายังไงก็ยังล้นอยู่ดีนะ เนี่ยเพราะว่ามันเท่าที่ผมเก็บมาจาก Radiant Forging อ่ะ มันแบบไม่ค่อยจำเป็นมาก เพราะว่ามันใช้ในการเลื่อนเพดานแค่ครั้งเดียวไง ในช่วง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบ ก็คิดว่าหินสี่ก้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีรุ้ง สีทอง สีเงินนะครับ แล้วก็ทองแดงอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องแลกก็ได้ เช่นเดียวกันกับไพ่ทาโร่สีทองนะครับ ก็ไม่ต้องแลก สุดท้ายจะเป็นเหรียญทองแบบไม่จำกัดจำนวนอันนี้ห้ามแลกโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่คุ้มค่าคอร์ส เพราะว่าใช้เค้กสามร้อยแลกได้ สี่พัน ในขณะที่แบบจำกัดจำนวนนะครับเนี่ยมันจะได้สูงกว่าคือเค้กละห้าสิบได้ ห้าหมื่น มันเหมือนกับว่าคนที่แบบมีกอเรียกับเอด้าแล้วมันเหลือๆถึงมาใช้นะครับ ซึ่งคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่ร้อย แบบเอาไว้แค่เอ็กซ์ต้านะ ผมคิดว่าคุณเก็บของสำคัญได้หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณสามารถเคลียร์ตัวเนี้ยแบบไม่ต้องเอ็กซ์ต้านะครับ แล้วก็เอาโบนัสแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็สามารถเก็บเค้กได้เพิ่มอีกนะ ซึ่งผมสรุปให้เลยนะครับว่าต่อให้คุณไม่มีเอ็ดด้ากับกอเรีย คุณก็สามารถเหมาของในร้านนี้ได้ทั้งหมดอยู่ดีนะครับ ในระยะเวลากิจกรรม เพียงแค่ว่าคุณอาจจะเสีย stamina เยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการบริหาร สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ